อย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะคะว่าคุณหนึ่งอรรถพลเกาะติดอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านก็ยังงงๆค่ะหลังการประชุม จี บี ซี แล้วยังไงต่อก็ไม่เชื่อว่าทางฝั่งกัมพูชาจะหยุดยิงเนื่องจากช่วงเย็นค่ำที่ผ่านมายังคงมีเสียงระเบิดดังอยู่เลยติดตามจากรายงานของคุณอรรถพลดวงจินดาในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
แบบนี้สินะที่เรียกว่ามาตามนัดไม่มาเรทก็มาสายก็ไม่ใช่ประเทศกัมพูชาแล้ว นัดเรื่องใหญ่ระดับถึงขั้นสงครามระหว่างประเทศนัดสี่โมงเย็นแต่ดันมาสี่โมงยี่สิบห้าเข้านั่งประจันหน้ากันสามสิบห้านาทีแล้วเดินกลับนี่หรือเจรจาหยุดยิงที่กัมพูชานั้นร้องขอ ชาวบ้านอำเภอโคกสูงติดตามข่าวสารการเจรจานั่งหน้าหลุมบังเกอร์ไม่กล้าห่างยิ่งงุนงงประชุม จี บี ซี ใช้เวลาสามสิบห้านาทีชาวบ้านบอกยังพอทนแต่ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สาดใส่ชาวบ้านคนไทยแบบไม่ยั้งแบบนี้พอเลยไม่เหมือนคนที่ตั้งใจจะเจรจาหยุดยิงทำหลังคาบ้านของคนไทยพังเสียหายไปหลายหลัง
ผมว่าคิดว่ายากนะยากเพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจกับกัมพูชาเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเราคำพูดต่อหน้ากันแบบหนึ่งเออพอลับหลังแบบหนึ่ง
ครับ
อ่าที่เขาพูดกันบอกว่าเชื่อใจไม่ได้อาจจะเป็นความจริงนะอาจจะเป็นความจริงอ่าผมก็ไม่อ่าได้อยู่หน้าแนวเท่าไหร่เนาะฟังแต่คำพูดของ อ่าพี่น้อง ที่หน้าแนวใกล้ๆเขาบอกว่าเชื่อไม่ค่อยได้
แม้ล่าสุดกัมพูชาส่งหนังสือหยุดยิงยอมรับตามกลไกสามเงื่อนไขของไทยแต่ชาวบ้านไม่รอแล้วสร้างบังเกอร์ใหม่หน้าบ้านสองชั่วโมงเสร็จไว้หลบระเบิดกันหน้าบ้าน ครับเนี่ยคุณผู้ชมหลุมบังเกอร์ที่ชาวบ้านสร้างใหม่วันนี้หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าช่วงเที่ยงเนี่ยกัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาในพื้นที่อำเภอโคกสูงทำให้ชาวบ้านไม่เชื่อมั่นความปลอดภัยนะก็เลยต้องเร่งสร้างบังเกอร์อยู่บริเวณบ้านเพื่อที่จะหลบเข้าไปซ่อนตัวได้ทันนะครับ กลัว
กลัวกลัวลูกปืน
อ๋อ
เออ
ครับเพราะว่าวันนี้มันยิง
มันยิงหนักจ้าเสียงดังมาก เออตกใจ
ไม่ ตอนนั้นไปอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นไปอยู่ระยองกับลูกชาย อืม
แล้วก็จะกลับมา
ไปตั้งสิบสองมื้อสิบสาม
ไปนานก็คิดถึงบ้าน
ครับ
จ้า
ก็เลยก็เลยมา
ก็ก็เลยกลับมา
วันนี้ก็เลยสั่งท่อมาเลย
จ้าอพตหรือกำนันหรืออะไรเขาช่วยกันจ้ะ
วันเดียวเสร็จ
จ้า
ย้อนไปช่วงบ่ายเมื่อกัมพูชาเปิดมาแบบนี้ก่อน มีหรือกองทัพไทยจะยอมนิ่ง เอฟ สิบหก ขึ้นบินย่อนไข่แบบตรงเป้า คลังอาวุธของกัมพูชา ควันลอยฟุ้ง ปกคลุมภูเขาพนมซับเป่าอำเภอบานัน จังหวัดพระตะบองจนพินาศ ทัพฟ้าเล่นจนจุก กองทัพภาคที่หนึ่งก็ไม่น้อยหน้า กองกำลังบูรพาบุกเข้ายึดคืนสามแนวรบบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูง กลับคืนมาได้แต่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชายิงมั่วใส่บ้านคน ส่วนเส้นเลือดใหญ่ฝั่งปอยเปตถูกใช้เป็นตึกสูงคม ตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศ ที่ทหารกัมพูชาส่งสไนเปอร์ขึ้นส่องลำกล้อง และใช้เป็นฐานยิง อาร์ พี จี ใส่คนไทย กองทัพตามล็อกเป้าไว้ทุกตึก รอดูท่าทีเจรจารอบนี้ ถ้ากัมพูชาออกลูกบิดพลิ้ว รอบนี้สยามเมืองยิ้มไม่ยิ้มให้เหมือนก่อน แล้วอย่าเรียกว่าประเทศไทย ยุติไพบูลย์กุลกรถ่ายภาพ อัตพลดวงจินดา ประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ